ปลุกเสก หลวงปู่แหวนเหรียญหลวงปู่แหวน หนึ่งร้อยแปด จบไปด้วยกันนะฮะ มีประคำ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทโธอะระหังธัมโมอะระหังสังโฆอะระหังอะระหังพุทโธอะระหังธัมโมอะระหังสังโฆ พุทโธอะระหังธัมโมอะระหังสังโฆอะระหังอะระหังพุทโธ อะระหังธัมโมอะระหังสังโฆ พุทโธอะระหังธัมโมอะระหังสังโฆอะระหังอะระหังพุทโธอะระหังธัมโมอะระหังสังโฆ พุทโธอะระหังธัมโมอะระหังสังโฆอะระหังอะระหังพุทโธอะระหังธัมโมอะระหังสังโฆพุทโธอะระหังธัมโมอะระหังสังโฆอะระหังอะระหังพุทโธอะระหังธัมโมอะระหังสังโฆ พุทโธอะระหังธัมโมอะระหังสังโฆอะระหังอะระหังพุทโธอะระหังธัมโมอะระหังสังโฆ พุทโธอะระหังอะระ พุทโธอะระหังธัมโมอะระหังสังโฆอะระหังอะระหังพุทโธอะระหังธัมโมอะระหังสังโฆ พุทโธอะระหัง ธัมโมอะระหังสังโฆอะระหังอะระหังพุทโธอะระหังธัมโมอะระหังสังโฆพุทโธอะระหังธัมโมอะระหังสังโฆอะระหังอะระหังพุทโธอะระหังธัมโมอะระหังสังโฆ พุทโธอะระหังธัมโมอะระหังสังโฆอะระหังอะระหังพุทโธอะระหังธัมโมอะระหังสังโฆ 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 พุทโธอะระหังอะ ธัมโมอะระหังสังโฆอะระหังอะระหังพุทโธอะระหังธัมโมอะระหังสังโฆพุทโธอะระหังธัมโมอะระหังสังโฆอะระหังอะระหังพุทโธอะระหังธัมโมอะระหังสังโฆ พุทโธอะระหังธัมโมอะระหังสังโฆอะระหังอะระหังพุทโธอะระหังธัมโมอะระหังสังโฆพุทโธอะระหัง ธัมโมอะระหังสังโฆอะระหังอะระหังพุทโธอะระหังธัมโมอะระหังสังโฆพุทโธอะระหังธัมโมอะระหังสังโฆอะระหังอะระหังพุทโธอะระหังธัมโมอะระหังสังโฆพุทโธอะระหังธัมโมอะระหังสังโฆอะระหังอะระหังพุทโธอะระหังธัมโมอะระหังสังโฆพุทโธอะระหังธัมโมอะระหังสังโฆอะระหังอะระหังพุทโธอะระหังธัมโมอะระหังสังโฆพุทโธอะระหังอะระ พุทโธอะระหังธัมโมอะระหังสังโฆอะระหังอะระหังพุทโธอะระหังธัมโมอะระหังสังโฆ พุทโธอรหัง ธัมโมอรหังสังโฆอรหังอรหังพุทโธอรหังธัมโมอรหังสังโฆพุทโธอรหังธัมโมอรหังสังโฆอรหังอรหังพุทโธอรหังธัมโมอรหังสังโฆ พุทโธอรหังธัมโมอรหังสังโฆอรหังอรหังพุทโธอรหังธัมโมอรหังสังโฆพุทโธอรหังธัมโมอรหังสังโฆอรหังอรหังพุทโธอรหังธัมโมอรหังสังโฆพุทโธอรหังธัมโมอรหังสังโฆอรหังอรหังพุทโธอรหังธัมโมอรหังสังโฆพุทโธอรหังธัมโมอรหังสังโฆอรหังอรหังธัมโมอรหังพุทโธอรหังธัมโมอรหังสังโฆพุทโธอรหังธัมโมอรหังสังโฆอรหังอรหังพุทโธอรหัง ธัมโมอรหังสังโฆพุทโธอรหังธัมโมอรหังสังโฆอรหังอรหังพุทโธอรหังธัมโมอรหังสังโฆ พุทโธอรหังธัมโมอรหังสังโฆอรหังอรหังพุทโธอรหังธัมโมอรหังสังโฆพุทโธอรหังธัมโมอรหังสังโฆอรหังอรหังพุทโธอรหังธัมโมอรหังสังโฆ พุทโธอรหังธัมโมอรหังสังโฆอรหัง อรหังพุทโธอรหังธัมโมอรหังสังโฆพุทโธอรหังธัมโมอรหังสังโฆอรหังอรหังพุทโธอรหังธัมโมอรหังสังโฆ พุทโธอรหังธัมโมอรหังสังโฆอรหังอรหังพุทโธอรหังธัมโมอรหังสังโฆพุทโธอรหังอรหังพุทโธอรหังธัมโมอรหังสังโฆอรหังอรหังพุทโธอรหังธัมโมอรหังสังโฆพุทโธอรหังธัมโมอรหังสังโฆอรหังอรหังพุทโธอรหังธัมโมอรหังสังโฆ พุทโธอรหังธัมโมอรหังสังโฆอรหังอรหังพุทโธอรหังธัมโมอรหังสังโฆ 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 พุทโธอรหัง ธัมโมอรหังสังโฆอรหังอรหังพุทโธอรหังธัมโมอรหังสังโฆพุทโธอรหัง ธัมโมอรหังสังโฆอรหังอรหังพุทโธอรหังธัมโมอรหังสังโฆ พุทโธอรหังธัมโมอรหังสังโฆอรหังอรหังพุทโธอรหังธัมโมอรหังสังโฆ พุทโธอรหัง ธัมโมอรหังสังโฆอรหังอรหังพุทโธอรหังธัมโมอรหังสังโฆ พุทโธอรหังธัมโมอรหังสังโฆอรหัง อรหังพุทโธอรหังพุทโธอรหังธัมโมอรหังสังโฆ พุทโธอรหังธัมโมอรหังสังโฆอรหัง อรหังพุทโธอรหังธัมโมอรหังสังโฆ พุทโธอรหังธัมโมอรหังสังโฆอรหังอรหังพุทโธอรหังธัมโมอรหังสังโฆ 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 พุทโธอรหังธัมโมอรหังสังโฆอรหังอรหังพุทโธ อรหังธัมโมอรหังสังโฆ พุทโธอรหังธัมโมอรหังสังโฆอรหังอรหังพุทโธอรหังธัมโมอรหังสังโฆ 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 พุทโธอรหังสังธัมโมอรหังสังโฆอรหังอรหังพุทโธอรหังธัมโมอรหังสังโฆ พุทโธอรหังธัมโมอรหังสังโฆอรหังอรหังพุทโธอรหังธัมโมอรหังสังโฆ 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 พุทโธอรหังอรพุทโธอรหังธัมโมอรหังสังโฆอรหังอรหังพุทโธอรหังธัมโมอรหังสังโฆ พุทโธอรหังธัมโมอรหังสังโฆอรหัง อรหังพุทโธอรหังธัมโมอรหังสังโฆ พุทโธอรหังธัมโมอรหังสังโฆอรหังอรหังพุทโธอรหังธัมโมอรหังสังโฆ พุทโธอรหังธัมโมอรหังสังโฆอรหัง อรหังพุทโธอรหังธัมโมอรหังสังโฆ พุทโธอรหังธัมโมอรหังสังโฆอรหังอรหังพุทโธอรหังธัมโมอรหังสังโฆ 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 พุทโธอะระหังธัมโมอะระหังสังโฆอะระหังอะระหังพุทโธอะระหังธัมโมอะระหังสังโฆ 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 พุทโธอะระหังธัมโมอะระหังสังโฆอะระหังอะระหังพุทโธอะระหังอะระหังธัมโมอะระหังสังโฆ พุทโธอะระหัง ธัมโมอะระหังสังโฆอะระหังอะระหังพุทโธอะระหังธัมโมอะระหังสังโฆ พุทโธอะระหังธัมโมอะระหังสังโฆอะระหังอะระหังพุทโธอะระหังธัมโมอะระหังสังโฆ พุทโธอะระหังธัมโมอะระหังสังโฆอะระหังอะระหังพุทโธอะระหังธัมโมอะระหังสังโฆพุทโธอะระหังธัมโมอะระหังสังโฆอะระหัง อะระหังพุทโธอะระหังธัมโมอะระหัง สังโฆ พุทโธอะระหังธัมโมอะระหังสังโฆอะระหังอะระหังพุทโธอะระหังธัมโมอะระหังสังโฆ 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 พุทโธอะระหัง ธัมโมอะระหังสังโฆอะระหัง สังโฆอะระหัง อะระหังพุทโธอะระหังธัมโมอะระหังสังโฆ พุทโธอะระหังธัมโมอะระหังสังโฆอะระหัง อะระหังพุทโธอะระหังธัมโมอะระหังสังโฆ พุทโธอะระหังธัมโมอะระหังสังโฆอะระหังอะระหังพุทโธอะระหังธัมโมอะระหังสังโฆ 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 พุทโธอะระหังธัมโมอะระหังสังโฆอะระหัง อะระหังพุทโธอะระหังธัมโมอะระหังสังโฆ พุทโธอะระหังธัมโมอะระหังสังโฆอะระหังอะระหังพุทโธอะระหังธัมโมอะระหังสังโฆ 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 พุทโธอรหังธัมโมอรหังสังโฆอรหังอรหังพุทโธอรหังธัมโมอรหังสังโฆ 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 พุทโธอรหังธัมโมอรหังสังโฆอรหังอรหังพุทโธอรังอรหังธัมโมอรหังสังโฆ พุทโธอรหังธัมโมอรหังสังโฆอรหังอรหังพุทโธอรหังธัมโมอรหังสังโฆ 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 พุทโธอรหังธัมโมอรหังสังโฆอรหังอรหังพุทโธอรหังธัมโมอรหังสังโฆพุทโธอรหังธัมโมอรหังสังโฆอรหังอรหังพุทโธอรหังธัมโมอรหังสังโฆพุทโธอรหังธัมโมอรหังสังโฆอรหังอรหังพุทโธอรหังธัมโมอรหังสังโฆ พุทโธอรหังธัมโมอรหังสังโฆอรหังอรหังพุทโธอรหังธัมโมอรหังสังโฆพุทโธอรหังธัมโมอรหังสังโฆอรหังอรหังพุทโธอรหังธัมโมอรหังสังโฆ พุทโธอรหังธัมโมอรหังสังโฆอรหังอรหังพุทโธอรหังธัมโมอรหังสังโฆ พุทโธอรหังธัมโมอรหังสังโฆอรหังอรหังพุทโธอรหังธัมโมอรหังสังโฆ พุทโธอรหังธัมโมอรหังสังโฆอรหัง อรหังพุทโธอรหังธัมโมอรหังสังโฆ พุทโธอรหังธัมโมอรหังสังโฆอรหังอรหังพุทโธอรหังอรหังธัมโมอรหังสังโฆ พุทโธอรหังธัมโมอรหังสังโฆอรหังอรหังพุทโธอรหังธัมโมอรหังสังโฆ พุทโธอรหังธัมโมอรหังสังโฆอรหังอรหังพุทโธอรหังธัมโมอรหังสังโฆนะฮะ เรียบร้อยแล้วแปดร้อยแปดจบ คาถาหลวงปู่แหวน สาธุสาธุสาธุครับ